สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาลิดา เทียนทอง ชื่อเล่นชื่อน้องไอโอค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่อง Password ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า Password เกิดขึ้นเมื่อปีไหน Password สำคัญอย่างไร และใครสร้าง Password ขึ้นมาคะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ Password เกิดขึ้นเมื่อปีคศ 2503 หรือคศ 1906 ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ เกิดที่ MIT นะคะ ข้อที่2 Password สำคัญมากๆ ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะจะคอยปกป้องข้อมูลส่วนตัวที่อยู่ในมือถือของเราค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าตอนนี้การที่จะเข้าเครื่องของเราได้ ไม่ได้มีแค่การพิมพ์ password อย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ยังมีการใช้ fingerprint และการสแกนหน้าด้วยค่ะ โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกไฮเทคสุดๆไปเลยนะคะ เทคโนโลยีเนี่ยก้าวไกลจริงๆ ข้อที่ 3 นะคะ คนที่สร้าง password ขึ้นมาก็คือ Fernando Holbato เป็นคนประเทศ The United States of America หรือเรียกสั้นๆว่า USA ค่ะ แม้ได้มาฟังคลิปนี้แล้ว ไม่ได้แค่ความรู้วิทยาศาสตร์จริงๆนะคะ และความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย ทุกคนรู้ไหมคะว่า password ของทุกคนปลอดภัยไหม หรือว่าเดาง่ายเกินไป หรือว่าคนร้ายจะมาแฮ็กได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้ แล้วไม่รู้จะเป็นยังไงกันแน่ หนูมีคำตอบให้ทุกคนนะคะ มาเช็คกันในช่วง คิดแล้วรู้เลย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ password ของเรานั้น ต้องห้ามเป็นวันเดือนปีเกิดค่ะ เพราะมันจะเดาง่ายมากๆ ถ้าคนร้ายยิ่งคนร้ายรู้ประวัติส่วนตัวของเรามาบ้างแล้ว ก็จะเดาง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะ ต้องไม่ใช่ตัวเลข basic basic อย่าง 1 2 3 4 และรหัสที่มีคนใช้เยอะมาก และโดนแฮ็กบ่อยมากๆ ก็จะมี 0000 1111 2222 และ 3333 ที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 ค่ะ เพราะมันจำง่าย เข้าเครื่องได้ง่าย จะได้ไม่ลืมรหัสผ่าน แต่ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะ แล้วมันไม่คุ้มกันเลย ที่มันจำง่ายแต่จะมีคนมาแฮ็กข้อมูลเรา วันนี้หนูก็ต้องขอจบการนำเสนอไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ